ฝันเห็นกอไผ่ ฝันว่าเดินเข้าป่าไผ่ ฝันว่าเดินเข้าไปในป่าไผ่ ฝันเห็นต้นไผ่สีเขียว ฝันเห็นต้นไผ่ลำใหญ่ ฝันเห็นลำไม้ไผ่ ฝันเห็นกอไผ่ เป็นการฝันที่ดี ทำนายว่าจะหมดเคราะห์ และจะได้รับความช่วยเหลือ อุปถัมภ์จากชาวต่างชาติ ฝันเห็นหน่อไม้ไผ่ คุณมีเกณฑ์จะได้พบกับเพื่อนใหม่ มากหน้าหลายตา จะมีคนมาเล่าเรื่องราว ความทุกข์ให้คุณเห็นใจ และให้คุณช่วยแก้ปัญหา มีเกณฑ์ได้พบกับความผิดหวัง ความรัก คนโสดจะได้พบรักจากการเดินทาง ส่วนคู่รักที่คบกันมานาน ถึงเวลาที่จะได้ประกาศเลิกดีเสียที คุณมีโอกาสที่จะพบกับปัญหาความไม่เข้าใจกัน และเกิดมีปากเสียงกันได้ง่ายๆ ดวงการเงินการงาน เงินที่ได้มาจากการกู้ยืม จะสามารถคลี่คลายปัญหาที่เกิดขึ้นได้ ระวังเรื่องการวางบิลเก็บเงินสด จะเกิดปัญหาไม่สามารถเรียกเก็บได้ คุณจะหาเงินได้ก้อนใหญ่จากกิจการที่คุณทำอยู่ และอาจมีผู้คนมาร่วมลงทุนกับคุณเพิ่ม เลขเสี่ยงโชค 49 78 07 016 267 ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปของช่องเราค่ะ